นะครับ เราก็จะมาตีสมุดรายวันนะครับผม โดยเราก็จะใช้เป็นการตีสมุดรายวันทั่วไปใช้ A4 นะครับ 20 เซน โดยเตรียมปากกาแดง ไม้บรรทัดครับ 2 อย่าง โดย รูปแบบของสมุดรายวันทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยวันพศ เดือนวันที่นะครับ รายการเลขที่บัญชี ก็เดบิต เครดิต บาทสตางค์บาทสตางค์นะครับ โดยหน้าตาของ A4 เนี่ย เราจะวัดตั้งแต่มุมซ้ายสุดจนถึงมุมขวาสุด 20 เซนนะครับ ตรงนี้ โดยเราจะแบ่งนะครับ วันเดือนปีเนี่ย ก็ 3 เซนติเมตรนะครับ ช่องนี้ ช่องรายการเนี่ยเราเว้นไว้ก่อน ยังไม่ต้องวัดนะครับ เอาเป็นที่เหลือเอา แล้วก็เลขที่บัญชี 2 เซนติเมตรครับ เดบิต อยู่ในส่วนของ 4 เซนติเมตรนะครับ เครดิตก็ 4 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะได้ครบ 20 เซนติเมตรทั้งหมดนะครับผมโดยเราจะมาเริ่มตีเลยนะครับผมก็วัดนะครับ จากซ้ายถึงขวาครับ 20 เซนโดยนะครับ เส้นขวาสุดตีเป็น2เส้นซ้อนกันนะ ก็เส้นบนครับ ก็2เส้นซ้อนเหมือนกันซ้ายสุดนะครับ ก็2เส้นซ้อนเหมือนกัน ทีนี้โดยประมาณนะครับ ประมาณ3เซนนะครับ ตั้งแต่ขอบบนถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ3เซน ก็ขีดครับ ตรงนี้ก็เป็น2เส้นซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็วัดเลยครับ ช่องวันเดือนปีนะครับ ห่างจากซ้ายสุด 3เซนนะครับ ตี2เส้นซ้อนเหมือนกันครับผม แล้วก็มาที่ช่องเดบิตเครดิต ตรงนี้เราก็จะเป็น4นะฮะ4เซน แล้วก็4เซนสำหรับเดบิตนะครับ แล้วก็2เซนสำหรับเลขบัญชีนะครับ ก็ตีนะครับผม เป็น2เส้นซ้อนทั้งหมดนะครับ ในช่องวันเดือนปีนะครับ เราก็ มาแบ่งนะครับ แบ่งครึ่งดูให้เป็นครึ่งช่องนะครับ ก็ ในส่วนของวันที่ เนี่ยก็เซนหนึ่งครับ เข้ามา ตรงนี้จะเป็นเส้นเดียวหมดแล้วนะครับ ที่ผมจะเริ่มตี แล้วก็มาดูที่ช่องเดบิตเครดิตนะครับ ก็แบ่งครึ่งครับ แบ่งครึ่งช่อง ให้กะย้ายให้พอดีนะครับ ครึ่งช่อง ก็ ในช่องของบาทสตางค์นะครับ เราก็เอาแค่1เซนพอ1เซน ขีดเส้นเดียวนะครับ 1เส้นขีดเส้นเดียว เราจะมาเริ่ม เขียนแล้วนะครับ เป็นสมุด รายวัน ทั่วไป หน้าหนึ่งครับ หน้าครับ เขียนหน้าไว้ โดย เราเริ่มจากพ.ศ.ครับ เดือนครับ วันที่ รายการครับ เลขที่ บัญชี เดบิต บาท สตางค์ เครดิต บาท สตางค์ ก็จะได้สมุดรายวันทั่วไปเป็นหน้าอย่างนี้นะครับผม